สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ จะมาแนะนำวิธีการทำประตูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อ่ะหลังจากเราเปิดโปรแกรมแล้วนะครับ ให้เราคลิกเลือก template นะครับ ที่เป็นหน่วยวัดเป็นเซนติเมตรนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ กดเข้าไปนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับ ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยม แล้วก็คลิกเลยนะครับบนตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ คลิกนะครับจากนั้นขยับเมาส์ แล้ว จากนั้นกดปุ่มลูกศร ทางซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการล็อกแกนนะครับ ขยับเมาส์เนี่ยนะครับ ให้ขยับเมาส์ขึ้นทางด้านบนนะครับ จะไม่ขยับเมาส์ลงทางล่างนะ ต้องขึ้นด้านบนนะครับขยับขึ้นมา จากนั้นพิมพ์ขนาดนะครับของประตูลงไปก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ คอมมา สองร้อยสิบ enter นะครับ จากนั้นนะครับ ใช้เครื่องมือ offset นะครับ ใส่ offset เข้าไปนะครับ ครั้งแรก สี่เซนติเมตร ครั้งที่สอง สามเซนติเมตรนะครับ จากนั้นใส่ offset เรียบร้อย สอง ครั้งแล้วนะครับ ให้ใช้เครื่องมือ ลายหรือว่าดินสอนะครับ สังเกตดีๆนะครับนำเครื่องมือมาชี้ที่เส้นเส้นนี้แล้วเลื่อนหาจุดกึ่งกลางนะครับ เจอแล้วให้เราคลิกเมาส์หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ทำการลากเส้นนะครับ เลื่อนลงมาแตะที่เส้นข้างล่างตรงนี้แล้วก็คลิกเมาส์อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นครับหลังจากขีดเส้นแบ่งกึ่งกลางเรียบร้อย ใช้เครื่องมือ offset นะครับ ใส่ offset ให้กับ สอง ส่วนซ้ายขวาตรงนี้นะครับ ฝั่งละ สิบ เซนนะครับ ทั้งคู่เลยนะ สิบ เซนนะครับ จากนั้นนะครับหลังจากใส่ offset ซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับ ใช้เครื่องมือ line อีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับนำเครื่องมือมา ชี้ที่เส้นนี้แล้วไล่หาจุดกึ่งกลางนะครับ เจอแล้วคลิกเมาส์ลากเส้นนะครับ แบ่งเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ซ้ายขวา จากนั้นนะครับก็จะเกิดเป็นส่วนบนกับส่วนล่างนะครับ ทั้งสองฝั่ง ส่วนบนเช่นเดียวกันนะครับ เลื่อนเมาส์ไล่หาจุดกึ่งกลางนะครับ ของช่องนี้ เจอแล้วลากเส้นครับ ลากไป ข้างล่างเช่นเดียวกันครับ หาจุดกึ่งกลางแล้วลากเส้นครับ แบ่ง หลังจากขีดเส้นแบ่งเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ แปด ช่อง แบบนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นครับให้ใช้เครื่องมือ offset นะครับใช้เครื่องมือ offset ใส่ offset ให้กับช่องทั้ง แปด ช่องนี้นะครับ ช่องละ สอง เซนนะครับ เริ่มที่ช่องนี้นะครับ คลิก สอง เซน จากนั้น อีก เจ็ด ช่องที่เหลือใช้วิธีการดับเบิลคลิกครับ ทีละช่องเลยนะครับ ดับเบิลคลิกทีละช่อง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือยางลบนะครับทำการลบเส้น บริเวณตรง ขีดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ นะ มีอยู่หกเส้นนะครับ ลบไปให้หมด มันจะได้เป็นส่วนเดียวกันนะ อ่ะ เรา จัด layout ของประตูเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำการดึงให้มีความหนาโดยใช้เครื่องมือ push pull นะครับ push pull มา ดึงไล่จากด้านนอกสุดเข้าด้านในนะครับ ทีละส่วนนะอ่ะส่วนแรกก่อนก็คือกรอบวงกบข้างนอกเลยนะครับ คลิกนะครับ push ออกไปนะครับสิบเซนสิบเซนนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ก็คือ ส่วนนี้กรอบนี้นะครับ คลิก push เข้าไปหรือว่าดันเข้าไปสองเซน enter ครับ ส่วนที่สามนะครับ ก็คือบริเวณตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ตรงนี้เราต้องดัน สอง step นะครับ โอเค อ่ะ ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ เราคลิกนะครับ ดันเข้าไปครั้งแรกมันจะ สุดที่สองเซนก่อน ดันยังไงมันก็ไม่ไปนะครับ แล้วก็คลิกดันเข้าไปพิมพ์เลขสอง enter นะครับ จากนั้น คลิกที่เดิมเนี่ยครับ คลิกตรงจุดเดิมเนี่ย คลิกแล้วดันเข้าไปเพิ่มอีกสองเซน enter โอเค อ่ะ ทีนี้ ฝั่งซ้ายบ้าง ทีนี้จะตรงนี้จะง่ายนะครับ วิธีการคือให้เราคลิกนะครับ แล้วให้เราเลื่อนเมาส์ ออกมาแตะ แตะที่ผิวฝั่งนี้ มันจะไปเท่ากันเลย แตะที่ผิวฝั่งนี้แล้วคลิกเมาส์นะครับ มันจะลงไปเท่ากันนะ อ่ะ ส่วนที่เท่าไหร่หนึ่ง สอง สามนะเรียบร้อย ส่วนที่ถัดไปครับก็คือบริเวณขอบกระจกตรงนี้ ซ้ายขวา ตรงเนี้ยมันจะยุบเข้าไปเท่ากับ ตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เช่นเดียวกันจะง่ายละ เอาเมาส์ชี้นะครับ ชี้ตรงแถวๆนี้แล้วกัน คลิก เลื่อนเมาส์มา ชี้ที่พื้นผิวตรงบริเวณนี้แล้วคลิกเมาส์แค่นั้น ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ คลิกเลื่อนเมาส์ไปชี้พื้นผิว คลิกลงไป โอเค เรียบร้อย ทีนี้จะเหลือส่วนที่เป็นปูดๆอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับ อ่ะ พวกนี้ที่ปูดๆอยู่นี่ เราจะดันเข้าไปครับ ห้าเซนทั้งหมดเลยนะครับทีละส่วนนะครับ คลิก push เข้าไป พิมพ์เลขห้า enter เนี่ยครับ ดันเข้าไปครับ ทีละอันครับ ห้าเซนทั้งหมดเลย ห้า ห้า นะ อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ ได้แล้วอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการลงสีนะครับ วิธีการลงการลงสีเนี่ยก็ควรใช้สีที่มีความสมจริงนะครับ เห็นไหมเลือกสีนะครับ อาจจะเป็น สีโทนไหนที่ดูแล้วมันจะเหมาะสมนะครับ โอเค นี่แล้วกันนะครับ ทีนี้ ตรงส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้มันจะเป็นกระจกเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ กระจกนะฮะตรงช่องนี้เนาะเนี่ยตรงช่อง material selector เนี่ยนะครับ เราก็เลือกในส่วนที่เป็น glass and mirror นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกระจกคลิกแล้วก็มากดใส่เลยนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ ทีนี้อย่าลืมด้านหลังด้วยนะครับหมุนไปด้านหลังด้วย อ๋อเช็คนิดนึงโอเคอ่ะมันเห็นอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับแสดงว่าใช้ได้ถูกต้อง นะ อ่ะ โอเค ทีนี้ ส่วนบานเรียบร้อยทีนี้เหลือส่วนที่เป็นลูกบิดนะเรามาทำส่วนที่เป็นลูกบิดกันนะครับ อ่ะใส่สีใส่สันเรียบร้อยนะครับใช้เครื่องมือ select นะครับ ลากคลุมทั้งหมดเลยคลุมทั้งหมด คลิกขวานะครับ make group ซะ แล้วเราคลิกเคลียร์ไปก่อนนะครับ make group เสร็จแล้วคลิกเคลียร์คลิกไปตรงพื้นที่ว่างๆนะครับจากนั้น ลูกบิดนะครับวิธีการทำแบบนี้ครับ ใช้เมาส์ชี้บริเวณตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางนะครับชี้แล้วซูมเข้าไปครับซูมเข้าไป อ่ะ ใช้เครื่องมือลายครับ หรือว่าดินสอนะครับ ที่เส้นกึ่งกลางเลื่อนหาจุดกึ่งกลางครับมันจะอยู่แถวๆตรงนี้นะครับแล้วก็เจอแล้วคลิกเมาส์ลากเส้นครับ ต้องหมุนเฉียงๆนิดนึงจะได้เห็นเส้นชัดๆนะครับ จากนั้น ลากเส้นเรียบร้อยนะครับ ให้ มันจะมีเส้นติดมาแบบนี้นะครับให้เรากดปุ่ม อี เอส ซี ปุ่มนี้จะอยู่บริเวณมุมซ้ายด้านบนของคีย์บอร์ดนะครับ อี เอส ซี กดไป เส้นก็จะหายไปเห็นไหมแล้วเราจะได้เริ่มลากเส้นใหม่ได้นะครับอ่ะจากนั้นครับ ที่เส้นนี้ที่เราลากไปนะครับเลื่อนหาจุดกึ่งกลางครับคลิก แล้วก็เลื่อนขึ้นด้านบนครับแกนสีน้ำเงินเอ่อแล้วก็พิมพ์เลขสิบไปครับสิบ enter อ่ะ เช่นเดียวกัน กด อี เอส ซี ครับเพื่อยกเลิกการลากเส้น จากนั้นนะครับใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยม ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมครับ คลิกไปบริเวณจุดตรงนี้เลยคลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นกดปุ่ม Control หนึ่งครั้ง ปุ่ม Control หนึ่งครั้ง พิมพ์ตัวเลขขนาดลงไปครับสี่ นะครับ สี่ คอมมา ยี่สิบ Enter อ่า ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ทีนี้เรียบร้อยแล้วใช้เครื่องมือยางลบครับ ลบเส้นนะครับที่ลากไปลบเลยไม่ใช้แล้วนะครับลบทิ้ง อ่ะ จากนั้นครับ เดี๋ยวเราจะใส่ขอบโค้งๆนิดนึงนะครับเครื่องมือนะครับใช้ ตัวนี้ two point curve มั้งอ่าใช้ two point arc นะครับอ่ะเครื่องมือตัวนี้ใช้แบบนี้ครับ นำเครื่องมือมา ชี้บริเวณด้านบนจุดกึ่งกลางนะครับเจอแล้วคลิกหนึ่งครั้ง เลื่อนเมาส์มาแตะที่ เส้นด้านข้าง นะครับแล้วค่อยๆเลื่อนหา นะครับพอเส้นเป็นสีม่วงให้ดับเบิลคลิก อ่า นะครับ เนี่ยดับเบิลคลิกนะครับจากนั้น เหมือนเดิมครับจุดกึ่งกลาง คลิก เลื่อนลงมาแตะที่ ขอบด้านซ้ายนะครับเลื่อนหาเส้นเป็นสีม่วงดับเบิลคลิกอ่า เนี่ยนะครับก็จะโค้งแบบนี้ ทำด้านบนนะครับแล้วก็ ด้านล่าง ด้านล่างก็จุดกึ่งกลางเลื่อนแตะขวา เลื่อนหาสีม่วงเส้นม่วงแล้วดับเบิลคลิกนะครับนะ อ่า มันจะวับวับช่างมันนะครับจากนั้นนะครับ ใช้ push pull นะครับ push pull นะ คลิก ดึงออกมาสองเซนนะครับ enter อ่ะ ทีนี้ ทำส่วนมือจับนะครับ ใช้เครื่องมือ line นะครับใช้เครื่องมือ line หาจุดกึ่งกลางเลยนะครับจุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้นะครับคลิกเลื่อนลงมาลากลงมานะครับลากเส้น ด้านข้างเหมือนกันครับนี่จุดกึ่งกลางคลิกลากเส้น จากนั้นพอได้แบบนี้แล้วนะครับใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับ คลิกลงไปบริเวณจุดตัดตรงกลางตรงนี้ คลิกนะครับ กด Control หนึ่งครั้ง แล้วพิมพ์ขนาดนะครับก็คือ เอ่อ สองนะครับคอมมาสาม enter อ้อขออภัยผิด ต้องเป็น เอ่อสามคอมมาสองนะครับอ่าแบบนี้ อ่ะเรียบร้อยจากนั้นใช้เครื่องมือยางลบครับ ลบเส้นนะครับ ลบไปเลยไม่ใช้แล้ว เรียบร้อยแล้วทีนี้ ใช้ push pull นะครับ ดึงส่วนนี้ออกมาสองเซน enter หมุนเฉียงนิดนึง จากนั้น ใช้เครื่องมือ ดินสอนะครับ หาจุดกึ่งกลาง คลิก ลากเส้น นะครับ แล้วก็ใช้ push pull ดึงส่วนนี้ออกมาสิบเซน enter น่าจะเป็นอันเรียบร้อยนะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือ select นะครับ ลากคลุมทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ คลิกขวา make group นะครับ ขวา make group หันมาทางนี้นิดนึงนะครับ จะได้ copy ง่ายๆหันมาฝั่งนี้หน่อย อ่ะวิธีการ copy ครับ อีกฝั่งนึงจะ copy นะใช้เครื่องมือ move ครับ สังเกตดีๆ คลิกที่มุมนี้ คลิก จากนั้นกดปุ่ม Control หนึ่งครั้งเพื่อให้เขา copy นะครับ เลื่อนออกมาทางแกนสีแดงนะครับ เลื่อนมาสุดตรงนี้เลย แตะตรงนี้ คลิกวางไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ใช้เครื่องมือ flip flip นะครับ ให้เราคลิก flip บริเวณแถบสีแดงหนึ่งครั้ง มันจะ flip กลับไปด้านที่ถูกต้อง เรียบร้อยแล้วให้เรากดเครื่องมือ move อีกครั้งหนึ่ง move เหมือนกันสังเกตดีๆ คลิกที่มุมนี้นะครับ คลิกเลื่อนออกมา ลองดูตำแหน่งที่เหมาะสมครับ เลื่อนตามแกนแดงนะ ได้แล้วก็คลิกวางลงไปครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้น ใช้เครื่องมือ select นะครับ select ลากคลุมทั้งหมด ทั้งหมดเลยนะครับ คลิกขวา make group นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะ copy นะครับ สังเกตดีๆ วิธีการ copy ทีนี้กด Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วดูดีๆ ครูเอา เมาส์อยู่ที่มุมของตัวประตูอยู่แล้วนะครับ เอามุมชนมุมนี่ คลิกวางลงไป เย้จากนั้น ใช้เครื่องมือ flip ครับ ทีนี้ flip ทางสีเขียว flip เขียวครับให้มันหันกลับไปอีกด้านหนึ่ง แล้วจากนั้นครับเดี๋ยวจะลากไปประกบกันนะครับ ใช้เครื่องมือ move อีกหนึ่งครั้ง เช่นเดียวกันสังเกตดีๆครับ คลิกที่มุมนี้นะครับ มุมนี้แล้วเลื่อนไปครับ เข้าไปประกบกับ มุม ตรงนี้นะครับ มุมประกบมุมคลิกวางลงไป ใช้เครื่องมือ select นะครับ คลิกเคลียร์ไป เป็นอันเรียบร้อยได้แล้วประตูนะครับ ทีนี้ก็ ลากคุมทั้งหมดอีกรอบนึงนะ ลากคุมทั้งหมดแล้วก็คลิกขวา make group นะครับ ก็เป็นอัน เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ โอเค เนาะนี่คือวิธีการทำประตูแบบบานคู่นะครับ ขอจบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ